นี่มี ที เอช กล้องแลบลิ้นออกมานะครับทำใจเลยครับ ต้องมีการแลบลิ้นนะฮะ สวัสดีครับ ผมอาจารย์อดัม Bradshaw กับ Movie Hits with Adam ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลา สามทุ่มครึ่งทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ นะครับ วันนี้มาพบกับวีรบุรุษที่มาพร้อมความหวังสุดท้ายของมนุษยชาติในภาพยนตร์ I am Legend ข้าคือตำนานพิฆาตมหากาฬ
That's my snare. These are my materials. The infected didn't do this. They can't.
ตะกี้เขาพูดว่า that's my snare นั่นคือกับดักของผม These are my materials นี่คือวัสดุอุปกรณ์ของผมนั่นเองนะครับ ทีนี้คำว่า snare แปลว่ากับดักนะครับ หรือใช้อีกคำหนึ่งคือ trap ทอรอ tr tr trap นะครับ ซึ่งถ้าเราจะพูดว่าดักจับนะครับ ก็จะใช้คำว่า trap เป็นกริยาได้เหมือนกันนะครับ เช่น เราพยายามที่จะดักจับหมาจิ้งจอกก็จะพูดว่า we tried to trap the fox สังเกตครับ F O X ออกเสียงว่า fox fox แล้วถ้าเปลี่ยนหมาจิ้งจอกเป็นกบเลยครับ จะพูดยังไงครับ We tried to trap the frog f r frog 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 ดังนั้นมี fox หมาจิ้งจอก แล้วก็มี frog ก็คือกบนั่นเองครับ
I can help you! I can fix this! Let me save you!
เอาละครับ ถึงเวลาไปชมภาพยนตร์กับ Movie Hits หนังดัง Box Office ของ True for You ช่อง ยี่สิบสี่ นะครับ ขอให้สนุกกับ Movie Hits. Enjoy the movie, everybody.